การจัดการการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ การใส่ปุ๋ย ดินเหนียวสีดำ ใส่ปุ๋ยเคมี 16-20-0 หรือ 16-16-8 อัตรา 40 กิโลกรัมต่อไร่ รองก้นร่องพร้อมปลูก จากนั้นเมื่อข้าวโพดอายุ 20-30 วัน ให้ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 โดยใช้ปุ๋ย 46-00 อัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ย 21-00 อัตรา 20 กิโลกรัมต่อไร่ โรยข้างแถวหลังปลูก แล้วพรวนดินกลบ ดินเหนียวสีแดง ดินเหนียวสีน้ำตาล หรือดินร่วนเหนียวสีน้ำตาล ใส่ปุ๋ยเคมี 16-20-0 หรือ 16-16-8 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ รองก้นร่องพร้อมปลูก จากนั้นเมื่อข้าวโพดอายุ 20-30 วัน ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 โดยใช้ปุ๋ย 46-00 อัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่ โรยข้างแถวหลังปลูก แล้วพรวนดินกลบ ดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย ใส่ปุ๋ยเคมี 16-16-8 หรือ 15-15-15 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ รองก้นร่องพร้อมปลูก จากนั้นเมื่อข้าวโพดอายุ 20-30 วัน ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 โดยใช้ปุ๋ย 46-00 อัตรา 15 กิโลกรัมต่อไร่ โรยข้างแถวแล้วพรวนดินกลบ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์ สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน ในเรื่องของพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และการดูแลรักษา สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช ในเรื่องของโรค แมลงศัตรู และวัชพืช สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม ในเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตร